สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ย
สวัสดีเจ้า
มืดมาก ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่
สวนสุนันทาค่ะ
สวนสุนันทาใช่ ก็เป็นมหาลัยที่เราเรียนมานะคะ
ต้อง
ซึ่งหอน้องโตเนี่ยอยู่แถวนี้แต่ว่าวันนี้เรามีภารกิจ
อือฮึ ไปไหนกันดีเอ่ย
ไม่บอกนะคะ
เดี๋ยวเราดูกันนะจ๊ะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากรู้อยู่แล้วค่ะ
จริงจริง
เฮ้ยเดินลำบากมาก
จริง
นะคะนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปตะลุย
อ่ะ
พาหุรัดนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
พาหุรัดก็จะมีแบบพวกผ้าพวกเครื่องประดับพวกแบบเนี้ยเยอะผ้าแขกผ้าแบบ
อือฮึ ผ้าอินเดียผ้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เยอะนะ ผ้าอินเดียอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันตามจริตกระเทย
ถูกต้องค่ะ
ไป ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรอรถเมล์เราจะเดินทางแบบ ธรรมดาที่สุดใช่ไหม
ถูกต้องเราจะไม่มีการแบบว่า ไปสมบุกสมบันเอาง่ายๆถูกต้อง
อ่ะเราจะไม่ใช้เงินแก้ปัญหานะคะ <laughs> นะคะ
หลงคือหลงค่ะวันนี้
เราก็จะนั่งรอรถเมล์
ถูกต้องสไตล์สาวสวย
ใช่จากสวนสุนันทาไปที่พาหุรัดก็จะเป็นรถเมล์สายอะไรน้องตูน
12ค่ะก็ไปถึง
12ก็ได้56ก็ถึงอยู่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
แต่ว่า12อะถึงแน่นอนนะคะ 12มันวิ่งมาจากห้วยขวาง
ถูกต้องค่ะ อือหือ ขอบคุณค่ะ
ค่ารถเมล์เท่าไหร่คะ
20 บาทคนละ10 บาท
โอเค ตอนนี้อยู่บนรถเมล์
ใช่แล้ว
12นะคะ
ถูกต้องค่ะ อากาศก็คืออากาศประเทศไทยเลย หน้าร้อนเลยค่ะแต่
ใช่ไหมคะ
โอ้ยแต่ลมโกรกนะจริง
ลมดี
เออลมดีขอบคุณขอบคุณลมด้วยผู้สนับสนุนหลักของเราวันนี้
ตอนนี้นะคะเราลงรถเมล์กันมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะอยู่
แล้วรถเมล์12ใช่ไหมเวลามันเลี้ยวเข้าเส้นเจริญกรุงอ่ะเราก็ลงป้ายแรกเลยนะคะ แล้วเราก็เดินย้อนเพื่อที่จะไปดีโอสยาม
อ่า ถูกต้อง
ดีโอสยามก็จะขายอะไรบ้างน้องโตน
ก็จะเป็นพวกผ้านะครับผ้าต่างๆมันมีหลายเกรดด้วยกันนะจะเป็นพวกผ้าไหมแท้หรือเป็นผ้าไหมเกษตรก็มีส่วน
ใหญ่แล้วคนจะนิยมใช้เป็นผ้าไหมเกษตรเพราะหนึ่งคือราคาถูกแล้วก็สองคือลวดลายมันมีความหลากหลายมากกว่า แต่ด้วยต้นทุนที่มันไม่สูงมากคนก็เลยนิยม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหมือนเราเนี่ยเราก็จะใช้ผ้าแบบว่าไม่ได้แพงมาก เพราะเราใช้สอนนักเรียนเนาะมันจะมีความคุ้มค่ามากกว่าแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันเหมาะแก่การที่แบบว่า ใช้ในเศรษฐกิจแบบยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
แหละดีโอสยามนะคะ ก็อยู่ถนนเส้นเยาวราชนั่นแหละ เอาง่าย
อือฮึสังเกตง่ายๆ คืออยู่ติดกับศาลาเฉลิมกรุงนะคะ สมัยก่อนนี่คือโด่งดังมากเนาะ
ๆถ้ามา MRT ก็ MRT สามยอด
อือฮึใช่
โอเค นี่นะคะ ห้างดีโอสยาม แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะ
ล่าสุดมาพาหุรัดเพื่ออะไรคะเข้าวัดสัตว์
เออเขาว่าตัดนะ
เข้าวัดสัตว์มา
นี่มาต้องเข้าแล้วนะ
<laughs>
ไม่พูดยี่ห้อนะ
ลายสวยมาก
ที่เห็นเมื่อกี้คือผ้าลุนตยานะคะเป็นผ้าของพม่า
ลายสวย กระเทยเลือกผ้านะคะ ผ้าสวยมากค่ะทุกคน
ออกจากดีโอสยามนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพาหุรัด นะคะ นี่ที่รวบรวมแบบพวกผ้าต่างๆ
ก็จะเป็นแบบขายสองฝั่ง ทั้งผ้าเป็นเมตรแล้วก็ผ้าสำเร็จ ก็จะมีทุกสไตล์ทุกแบบนะคะใครสนใจผ้าเอาไปตัดหรือแบบ เอาไปทำอะไรก็มาดูที่พาหุรัด มันก็จะเป็นแบบขายผ้าหรือพวกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าวัสดุที่เอาไปประกอบให้เป็นชุดอ่ะพวกด้ายดิ้นทองหรือแบบกระดุมอะไรเงี้ย
และที่สำคัญคือแถวนี้ไม่ได้ขายแค่ผ้านะคะใครที่เตรียมจะแบบว่ามีงานแต่งงานหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกที่เป็นแบบว่าการ์ดแต่งงานหรือว่าของชำร่วยหรืออะไรเงี้ยเยอะแยะมากเลย
ร้านขายของชำร่วยก็เยอะ เห็นปะขายแก้วขายอะไรเงี้ยยกโหล ร้านตัดสูท มีคนละครึ่งด้วยนะคะ เห็นปะ อุ้ย
ร้านนี้ร้านประจำเหมือนกัน
อันนี้
ร้านเก๋
ร้านนี้เราเซลล์บ่อยเซลล์ทั้งปี
อันนี้ของโต
เนี่ยแม่ก็จะขายผ้าเมตร บอกแล้วนะคะทุกคนว่าอย่าปล่อยกระเทยและกับผ้า กระเทยกับผ้า อันนี้สวย อันนี้สวยนะตอน
ดูหมวกอีกจ้ะ หมวกลูกไม้หนึ่งจ้ะ เฮ้ยมืดมาก ล่าสุดคอนเซปต์การเดินทางด้วยรถเมล์ก็คือล่ม
ล้มไปแล้วหนึ่งเพราะว่าเพื่อนจะด่า
นัดเพื่อนบ่าย 2อันนี้กี่โมงแล้ว
บ่ายสองกว่าแล้ว
บ่าย 2กว่าแล้วเรายังไม่ได้ออกจากพาหุรัดกันเลยทุกคน
เออ ถูกต้องเพื่อนก็คือไปถึงร้านหมดทุกคนแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง
แหกกฎกันนิดนึงเนาะเออ
<laughs> ไปเจอกันที่ร้านค่ะ
จ้า
ล่าสุดนะคะเรามากันมาคาเฟ่นะคะที่ BTS กรุงธนบุรีแต่ว่าคนเยอะมากเลยนะคะโควิดทำอะไรคนกรุงเทพไม่ได้
เดี๋ยวซะ จริง ถูกต้องค่ะคนกรุงเทพเราสตรองเราฉีดวัคซีนกันหมดแล้วงง
นะคะนั่นแหละเราก็เลยอยู่บนรถเพื่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไป
แล้ววันนี้เราจะไปไอคอนสยาม
ไอคอนสยามกันเพราะว่ามีคนไม่เคยไปไอคอนสยาม ว้าย ไม่เคยไปได้ยังไงอ่ะ
เราจะบูลลี่เพื่อนไม่ได้เพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยไปเพราะว่า
นั่นแหละไม่เคยไปเดี๋ยวเราจะไปไอคอนสยามนะคะด้วยรถคุณไอ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอย 20 มิถุนายนแยก 22
คุณเปิ้ลหมูกระทะค่ะ
ใช่ ร้อนมากทุกคน แบบคนมานั่งรอเยอะมากนะคะเราได้คิวที่เท่าไหร่น้องมิ้น เราได้คิวที่ 47 ตอนนี้อยู่ที่คิว 30 ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะคนเยอะมาก นี่นะคะก็ได้ หมูกระทะได้มานั่งแล้วนะ แต่ว่าร้านให้นั่งได้แค่4คนเรามา5ก็เลยต้องแบ่ง3 ต่อ 2นี่เราสั่งชุดละ450นะคะ นี่
มั่นใจได้เลย
คือ ปกติก็จะได้กุ้งได้หมึกอะไรเงี้ยเครื่องในแต่เราไม่กินเครื่องในแล้วก็กุ้งกับหมึกหมดวันเนี้ย แล้วก็สั่งลูกชิ้นชีสเพิ่มนะคะได้ผัก ได้ไข่ น้ำจิ้มคุณเปิ้ลจะเป็น3รสชาติอันนี้จะหวานๆอันนี้ก็จะแบบเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะที่เผ็ดๆอันนี้เป็นเหมือนซีฟู้ดแล้วก็มีมาม่านะคะ บรรยากาศก็เหมือนโต๊ะก็เว้นระยะห่าง เลิศไหม
ร้อยเลยพี่น้องเฮ้ย ร้อนเลยวะ
นี่นะคะน้ำจิ้ม
สวยเลย
ว่าอร่อย ร้อน
จุดนี้พูดเลยว่าเอาจริงแล้วนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้วมัดผมแล้วจะเอาจริงแล้วนะไอ จริงๆไม่พูดเฉย